ไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน อันนี้เป็นพืชแห่งความหวังของเกษตรกรไทยนะครับพืชแห่งความหวังก็คือมันมีราคาสูงสุดในตลาดจีน 45 ถึง 60 ล้านบาท เฉพาะแก่นไม้นะครับต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งมันแพงมาก วันนี้เรามาพิสูจน์กันนะว่าไม้ 2 ปีครึ่งมันใหญ่ขนาดไหนคุณดูครับ ความใหญ่ของไม้ 2 ปีครึ่งนะฮะอันนี้คือสวนของคุณลุงสมชายที่เมื่อก่อนเราเคยมาดู เต็มเป็นทิวแถวเลยปลูกไปประมาณ 2 ปีครึ่งนะครับ มันมีพืชเศรษฐกิจชนิดไหนนะครับที่มันโตได้เร็วขนาดนี้แล้วราคาแพงขนาดนี้สำหรับผมมันไม่มีฮะสำหรับผมก็คือไม้ฮวงหัวลี่เป็นอันดับหนึ่งจริงๆ ตัวนี้ก็คือ เป็นใบอนุญาตส่งออกนะครับ Export Permit เราได้ขออนุญาตส่งออกนะครับเพื่ออะไรถ้าเรานำเข้าส่งออกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม้ที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรของประเทศไทยนะครับตั้งแต่ที่นำเข้ามาจากประเทศจีนเรียบร้อยมาถึงประเทศไทยก็ขึ้นทะเบียนคุณขึ้นทะเบียนตั้งแต่แรกนะครับคุณก็สามารถกล้าฟันธงตอนนี้เลยนะครับว่าใบรับรองสายพันธุ์นั้นสำคัญแบบนี้นี่เองนะครับใบรับรองสำคัญหลายๆท่านบอกว่าใบรับรองสายพันธุ์ไม่สำคัญ ผมบอกเลยนะครับสำคัญมากถ้าไม่มีใบรับรองสายพันธุ์ตั้งแต่แรก คุณไม่มีที่มาที่ไปของสายพันธุ์ที่นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้คุณก็ไม่สามารถส่งออกได้ แต่ตัวนี้เราพิสูจน์แล้วนะครับ ก็คือผู้นำเข้าคือบริษัทหงมู่เมียนมานะครับนำเข้าต้นกล้าแบบนี้